สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน อาร์ อี ซี ยู ที่รักของอาจารย์มนพทั้งหลาย ปีใหม่แล้วครับ ปีหกแปดครับสองห้าหกแปดนะครับ เพิ่งข้ามมาได้สามวัน วันนี้วันที่สามมกรานะครับ พอข้ามผ่าน ผ่านวัดผ่านปีมาเนี่ยนะครับ เราต้องเตรียมตัวรับการเปลี่ยนแปลงนะครับ วันนี้ เป็นวันศุกร์ผมก็จะพูดเรื่องเกี่ยวกับ การบริหารประเทศภาพรวมการกระตุ้นเศรษฐกิจและความมั่นคง ก็หนีไม่พ้นเรื่อง policy กับผู้บริหาร ซึ่งเป็นนายกผู้หญิงคนเดียวของเรานะที่ถูกทั้งแซะทั้งอะไรต่างๆนานาอุตลุดหมด วันนี้ผมก็อยากจะพูดครับหนึ่งให้กำไรให้กำลังใจนายกผู้หญิงนะครับ คนรุ่นใหม่ ถ้าก่อนอื่นก่อนจะไปทำงานต่างๆนานาท่านต้องปรับตัวเองก่อน ตั้งใจไว้รอรับนะแรงกระทบต่างๆเนี่ยผู้หญิงไทยผมบอกแล้วต้องสี่อย่างต้องสวย ต้องเก่งต้องแกร่งอันนี้สำคัญต้องกล้า นายกอุ๊งอิ๊งท่านต้องแกร่งอันนี้ถูกแซะซ้ายแซะขวานะครับเดี๋ยวสามีเดี๋ยวลูกเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวอะไรต่างๆเนี่ยท่านอยู่ให้แน่น แล้วอย่าอยู่นานครับ พวกนี้เป็นหัวโขนจำไว้นะวางปุ๊บออกไปเลยนะครับนะครับปีนี้เป็นปีที่ถ้าติดตามดูคลิปอาจารย์มานพเป็นปีแห่งพายุร้ายจากนอกประเทศและในประเทศ นอกประเทศทำอะไรไม่ได้แต่เตรียมตัวไว้ รบกันทางฝั่งนี้จีนจะต้องถูกลากเข้าไปรบกันมากขึ้นเนี่ย ชายแดนเรากำลังทะเลาะกัน นะครับแล้วเรากำลังเข้าไปอยู่ด้วยนี่ภาพรวมข้างนอกก็ถูกกระทบผมจะตั้งไว้ก่อน ข้างในการเมืองบ้านเราวุ่นวายมากๆครับการเมืองวุ่นวายและจะกระทบนโยบายต่างๆที่จะทำให้ประชาชน คราวที่แล้วผมพูดแล้วนายกก็ไม่ให้ของขวัญ ยังไม่เห็นชัดนะของขวัญปีนี้ขอให้เป็นของขวัญที่ ประชาชนเขาคาดหวังและถูกใจไม่ใช่ของขวัญที่ท่านนายกอยากจะให้คนละเรื่องนะครับผมพูดหลายทีแล้ว เขาอยากต้องการอะไรบ้างเขาต้องการอะไรที่มันแก้ปัญหาระยะเร่งด่วนเขาครับนะครับซึ่งผมบอกแล้ว คนน้ำท่วมไปแก้ซะ ปรับปรุงนะครับทำให้เขาอยู่ได้ทำการค้าขายได้เหมือนเดิมเรื่องแรกละอย่าเอาเงินไปโปรยเอาเงินมาทำนี้ก่อน ทำ infrastructure ให้เสร็จนะครับหนึ่งละนะครับสำหรับผมสองคนจน คนจนจะถูกกระทบจากเงินเฟ้ออะไรตัวรู้เข้าของแพงหมดแล้วครับ ท่านกลับไปดูคนสองกลุ่มนี้ นะครับวิธีช่วยช่วยระยะยาวอย่าโปรยเงินนะครับถ้าพูดหลายทีโปรยทีเดียวมันก็หายหมดโปรยทีเดียว ต้องช่วยให้เขายืนอยู่ได้ด้วยตัวขาเขาจำไว้นะครับ วิธีหนึ่งคือให้เขาเพิ่มค่าใช้จ่าย นะครับด้วยการ เพิ่มรายรับด้วยการ ลดค่าใช้จ่ายและค่าใช้จ่ายที่ของเขาคือสองกลุ่มนี้เสียภาษีนะครับผมเสนอให้เอาภาษีเนี่ยถ้าจะให้คนรวยเอามาให้คนสองกลุ่มนี้ซะ เขาไม่ต้องเสียภาษีเขามีรายได้เพิ่มขึ้นละนี่อันแรกเลยนะครับไปดูคลิปต่างๆผม วันนี้ผมจะเจาะลึกลงมานิดนะครับวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ เร่งด่วนก็บอกแล้วอย่าโปรยเงินสร้างงานสร้างงาน ดูที่ขณะนี้อะไรจะเกิดขึ้น ต้นปีนี้นะครับ ธันวามกรากุมภาท่องเที่ยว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 ปีนี้จะเป็นอะไรครับแรงผลักดันเครื่องจักรที่สำคัญที่สุดของเรานะครับคนจีนมาเยอะแยะทุกคนก็พูดที่เราเอ็กซ์เพรสว่าสามสิบล้านคนกว่าๆต่อปีอาจจะถึงสี่สิบล้านคนนะและเป็นคนจีนทั้งนั้นเลยครับ เตรียมตัวหรือยังปรับฝุ่นรอรับเพื่อนที่เป็นคนจีนส่วนใหญ่นะครับเข้ามาเที่ยวแล้วคนจีนพวกนี้มาไหนปากใต้นะครับกรุงเทพมหานคร นะครับแล้วก็อีสานทางเหนือไม่ค่อยไปเท่าไหร่ครับอย่างเงี้ยเตรียมซะโดยเฉพาะยิ่งวันนี้ผมจะพูดเรื่องกรุงเทพมหานครของอาจารย์ชัชชาติทำดีมาก ท่านให้ลูกน้องท่านสำนักงานการท่องเที่ยวเนี่ยครับไปศึกษาดู คนจีนมาเนี่ยไปเที่ยวที่ไหนบ้างไปดูนะครับผมจะไม่พูดซ้ำเขามาดูหกเรื่องสิ่งที่ท่านทำดีมากแล้วทุกคนทำดีมากขนาดที่ทุกคนรื้อฟื้น เรื่องของ พระเจ้าตากสินผู้ที่กู้ชาติคนสุดท้ายเมื่อปีพศสองสามหนึ่งศูนย์ทุกคนพูดหมดเลยครับ เมื่อก่อนนี้ไม่รู้จักพระเจ้าตากสินด้วยซ้ำเนี่ยไม่รู้เป็นยังไง อนุสาวรีย์พระเจ้าตากสินก็ทิ้งนะฮะบางกอกน้อยอ่ะไม่ได้ทำอะไรเลยผมไม่บอกถ้าปรับปรุงซะ กิจกรรมของคนจีนกับเมืองเราไปดูซะ soft action เนี่ยของท่านอุ๊งอิงเนี่ยคราวที่แล้วผมพูดเรื่องอะไรนะครับ เชิดสิงโตเชิดสิงโตเชิดสิงโตพวกนี้มันกิจกรรมที่จะทำให้คนจีนเนี่ยสามเรื่องอาหาร เมื่อวานซืนนี้ผมไปที่เยาวราช เฉลิมบุรีถูกรื้อและเป็นศูนย์อาหารใหม่คนเต็มไปหมดเลยครับ เพราะฉะนั้นอาหารเราเนี่ย แล้วถนนมังกรทองเราเนี่ยคนเต็มไปหมดเลยจงเอาอาหารเป็นตัวชูโรงสำหรับคนจีนชอบกินด้วยฮะห้าสิบเขต ฟู้ดสตรีททั้งห้าสิบเขตไปเตรียมไว้นะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องการเตรียมตัวปัดบ้านปัดฝุ่นหากิจกรรมให้เป็นนักท่องเที่ยวมาที่กรุงเทพผมจะพูดถึงท่องเที่ยวนะครับ ทางเหนือทางใต้เดี๋ยวไปว่ากันอีกทีเอาตรงนี้นะครับแล้วก็ซ่อมแซมซะ ที่มันน้ำท่วมต่างๆที่พังเนี่ยนะครับปรับซะ ท่านไปดูนะครับท่านกำลังพูดถึงพระบรมมหาราชวังกำลังจะระเบิดไอคอนสยามกำลังจะระเบิดคนท่องนักท่องเที่ยวเต็มไปหมด ดอนเมืองกำลังจะระเบิดแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าเราเตรียมพื้นที่รองรับนักท่องเที่ยวไม่พอ ภาษาการท่องเที่ยวเขาเรียกว่าทุกพื้นที่ต้องดูเรื่อง carrying capacity ศัพท์เทคนิค carrying คือความยอมรับ capacity ความหนาแน่นเช่นบ้านเรา อยู่กันสามคนวันดีคืนดีมาอยู่หกคนพังไหมครับพังนี่เขาเรียก carrying capacity ไปดูแต่ละที่ปรับพื้นที่ให้รองรับมากขึ้น แล้วต่อไปดูเรื่องของการ อะไรครับ ความปลอดภัยผมพูดหลายที่แล้วนะครับแล้วก็ไปดูการ service ระยะยาวครับผมจะพูดกันนะกลับไปปัดฝุ่นดูการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานครเน้นคนจีน นะดู demand supply นะครับแล้วก็เตรียมตัวซะส่วน real estate ทำอะไรที่ยังไม่ต้องไปทำบ้านใหม่ครับท่านอย่าไปทำบ้านใหม่ขายผมพูดหลายทีแล้ว ท่านอดีตนายกจะให้ คนจนซื้อบ้านท่านคิดผิดแค่ไหนได้ครับท่านฉลาดจะตายไปคนจนไม่มี หนึ่งไม่มีเครดิตสองไม่สามารถจะอายุ มีเงินมากพอที่จะไปขอกู้เขาได้ไม่มีครับเพราะนั้นเขาจะเช่าบ้านอยู่เช่าบ้านอยู่นะครับรวมทั้งผู้สูงวัยด้วยจะเช่าบ้านอยู่ทั้งสิ้น ไปคิดทำไม นะอันนี้เรื่องเกี่ยวกับกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการเรื่อง real estate นะครับสำหรับตรงนี้คือ เอา เครื่องจักรเกี่ยวกับ tourism เป็นตัวเก็บเขียวในสองเดือนนี้ซะเอาแค่นี้ครับแล้วทุกคนกลับไปดูผมขอบคุณที่หันมาดู นะพระเจ้าตากสินเปิดพื้นที่พระเจ้าตากสินเป็นคนจีนนะครับเข้าใจว่าแซ่คูหรือแซ่อะไรไม่รู้นะครับมาจากสัวเถา ไปดูนะครับที่สัวเถามีอนุสาวรีย์เขาแล้วไปดูดีบีสัวเถาครับถามเขาที่นี่ มีบ้าน วังพระเจ้าตากฝั่งธน และอะไรครับวงเวียนใหญ่ไปปรับซะ แล้วเอากิจกรรมมาใส่แล้วบอกคนจีนมาเที่ยวที่นี่เยอะๆ ก็ไปจุดท่องเที่ยวกันวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน คุณอุ๊งอิงอดทนนะครับแล้วบอกคุณพ่อด้วยนะครับคุณพ่ออย่ามายุ่งนะคุณพ่อไปปรึกษาหาที่ปรึกษาหน่อยคุณพ่อมีเป็นโรคอยู่สามโรคครับบอกคุณพ่อด้วยนะครับ นะครับถึงแม้คุณพ่อจะเจ็ดสิบห้าแล้วร่างกายแข็งแรงแต่จิตใจอ่อนแอมากคุณพ่อ หนึ่งเป็นโรคอะไรนะโรคหนึ่ง โลภ มีแล้วอยากจะมีอีกโลภสองโกรธโกรธเขาแล้วกลับมาสิบเจ็ดปี ไม่นานเกินรอสองหลงหลงตัวเองนี่คือสามโลกของอดีตนายกแล้ววุ่นวายไปหมดแล้วครับ เป็นนายกใต้ดินมาพักพัฒนานะอยากจะเล่นการเมืองใหม่ เนี่ยครับคนเราต้องรู้จักพอนะครับ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า แล้วสองรัชกาลที่สิบคือทำงานให้คนอื่นไม่ใช่ตัวเอง ไปมาเลเซียคนนี้ก็ไปรวมทุนสมัครกับผู้กับเทมาเซก ผมไม่ใช่พูดรายละเอียดอะเอาเงินมาทำอะไรครับเอามาบิด บิดอะไรครับ บิด energy เมืองไทย นะครับแล้วไปขายเทมาเซกใหม่คิดสมัยท่านมีมากพอแล้ว อย่าโลภอย่าโกรธอย่าหลง นะครับจำไว้เลยนะครับช่วยเหลือประเทศชาติแล้วท่านไปถวายพระพรรัชกาลที่สิบหรือยังครับ ผมเชื่อว่าท่านไม่ไปเซ็นชื่อหรอกผมยังเซ็นเลย รัชกาลที่สิบเป็นผู้ให้อภัยโทษท่านนะครับจงไปเซ็นชื่อถวายพระพรซะ คุณอุ๋งอิงกรุณาพาคุณพ่อไปเซ็นชื่อถวายพระพรซะ บาปกรรมนะครับกตัญญูรู้คุณคนไม่มีเลยฝากไว้นะครับช่วยกันนิดเถอะหวังว่าอดีตนายกท่านจะคิดได้นะครับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ